มาข้ามสะพานไม้ไผ่ครับ ไปวัดภูกระแตนะครับ ในช่วงนี้คนบ่ค่อยย่างแล้วนะครับ เพราะว่าเขาเริ่มขับรถไปภูกระแตครับด้านหน้านั้นแล้ว อ่ารถข้ามได้ก็จริงนะครับ แต่ว่า
พ่อตอนกลับไม่ต้องกลับทางนี้นะ
บางหม้อง นะครับ น้ำยังเลิกอยู่นะครับ มื้อมื้อนี้นะครับก็มีผู้ไอ้ทะเบียน ทะเบียนรถหลุดเสียนะครับ
ฝั่งนี้ก็มีคนมา
หาบ่เห็น แล้วก็ปลายทางก็มีผู้เก็บไว้นะครับ ผู้เก็บไว้ให้
แล้วเราจะข้ามไปยังไง
เดี๋ยวเลขหยังจะไปเบิ่งอยู่ปลายทางเด้อครับ
ก็เดินกลับทางเดิมอยู่แล้ว
อ่า ทะเบียน ผู้กลับมาเอาก็มีนะครับ ผู้ยังห้อยอยู่ก็มี ผู้หาใหม่มื้อนี้ก็มีนะครับ น้ำขุ่นนี่ครับ น้ำยังเลิกอยู่ พอเหยียบแล้วมันขุ่นขุ่นแล้วหาบ่เห็นนะครับ
ไม่เห็นเขาหาอยู่เมื่อกี้นี้
ผู้เสียมื้อนี้ก็มีนะครับเพิ่นขึ้นรถสิเมือแล้วขี่รถสิเมือแล้ว
เขาไม่ได้มา มันอาจจะไปล่วง
ร้านค้าอยู่ทางออกนั่นชี้บอกเพิ่นนะครับ ทะเบียนหลุด ทะเบียนหลุด เพิ่นก็กลับมาหา กลับมาหาก็แบบนี้ครับ น้ำมันขุ่นนะครับ น่าสิบ่ทันเห็น
แต่ว่าขั้นวังหันเนี่ยมันผมจำได้มี
นะครับ นี่ของแต่หลายมื้อก่อนนะครับ
สามแม่นครับเก๋งขาวสาม
ก็รถน้อยก็บ่ทันเป็นตามานะครับ คันมาก็เบิ่งทะเบียนดีดีนะครับ รถใหม่ใหม่เดะ แต่ว่าทะเบียนหลุดมื้อนี้
ไปเลย
อะ ผู้ถ่ายให้ก็ย่างย่องย่องเอาครับ สะพานเริ่มผุพังนะครับ ย่างแบบจับราวเอานะครับ ขากลับลุยน้ำ
พ่อยอมซื้อรองเท้า
นะครับเมือรถ
โอ้ยไม่ได้
ถ้าเอารองเท้าพ่อมายืม
ตอนนี้ แทบสิบ่มีผู้ขึ้นสะพานแล้วนะครับ
มันดูดอยู่แล้วเอาไป เจริญพร
เอาลุยครับบัด
โยง
ความจริงถ้าหา
เนี่ยตรงมีหญ้านี่ไป นี่นี่
หม้องดีดีนะครับ
โอ้ย
ถ้าเลือก
เดี๋ยวก่อน
ขับรถลงหม้องดีดีก็อาจสิบ่ฮอดทะเบียนนะครับ
เดี๋ยวก็ได้นี่ทั้งหมด
แต่ว่า
ระวังลื่นทีละก้าวนี่ออกมาฝั่งนี้
มีคันหนึ่งนะครับ อ่า ลุยมาให้เห็นตอน
ตรงไหน
ตอนกำลังย่างเมือนี่ล่ะครับ
นี่แหละที่มีหญ้า
มีคันหนึ่ง
เนี่ยตรงนี้ไปเลย
นำก้นมาแนมหลบไป
มันน่าจะตื้นสุด
ทะเบียนจมน้ำนะครับ
พ่อไป
รถกระบะนี่ล่ะ ทะเบียนยังจมน้ำอยู่
เจริญพรอยู่
แต่ว่าคัน คันนี้นั่นมันบ่หลุดนะครับอ่า
ดินยิ่งดูดบ่นี่
มันจุ่มน้ำอยู่นะครับ
มันจะมีงูไหมพ่อ
อ่า ปิกอัปก็
ระวังตะปูด้วยก้าว
ต้องระวังนะครับอ่า แต่ว่าที่หลุดมื้อนี้เป็นเ
ตะปูแบบไหน
นี่ไง
ก๋งนะครับ
จากการก่อสร้างเหล็กลวด
ไม่หมายถึงว่าของเองมันน่าจะไม่มีแต่ว่าของพ่อน่าจะ
นี่ครับมันสิมีช่องหนึ่ง ก็ถ้าให้น้ำลดกว่านี้
ดูรีบวิ่งนะลูก
นะครับ ถ้า
ดูใต้น้ำนะครับ
ถ้าอยากไปอีหลีก็มีรถบริการนะครับ อยู่หม้องห้อยป้ายทะเบียนนั่นล่ะนะครับ ย่างข้ามไปฮอดหั้นแล้วก็ขึ้น
ได้แล้วเนี่ยเองหาแล้วเนี่ย
อ่า รถบริการเพิ่นเข้าไปในภูกระแตก็ได้นะครับ
<laughs> เรียบร้อยขากางเกงพ่อ
เพิ่นคิดค่า บริการบ่แพงนะครับ
ยังจะมาลำบาก
ช่วงนี้ก็ประมาณบ่ายสี่โมงครับ
อ๋อนี่มันตัดนิดเดียวนี่ ปึ๊บ
พ้นมาแล้ว
ทำมอไซค์
มันก็
แต่ว่าเท้าน่าจะ
หายากครับ หาบ่เห็นรถก็ข้ามหลายนะครับ อาจสิเหยียบ อาจสิจั่งใดนะครับ อาจสิติดอยู่ในตมนะครับ ผู้ที่มาทีหลังก็ระวังนำแหน่ครับ
ดูตรงไหนจะใกล้สุด
สะพานไม้ไผ่ภูกระแต อ้าว อ้าว ผู้ตากล้องก็เปลี่ยนเอาเกิบพอนะครับ
เออ
ย่างยอง อยู่เทิงก็ยองลงมาก็ค่อยย่างคือกันนะครับ สิมื่นล้ม
เอารถดับเหรอ
เรือมันถึงที่
บ่ได้เข้าไปฮอดทางในครับ อยู่แค่นี้นะครับอ่า
นี่ไงก็จบแล้วเนี่ย
ย่างไปสุดสะพานแล้วก็ย่าง
จบแล้ว ก็บอกให้วางแผน
ลงข้างล่างครับขากลับ
มันจะได้สั้นๆยังดูดอยู่เดินไปอีกเดี๋ยวขาด
ยังน่าเที่ยวอยู่ครับสำหรับ
เฮ้ยมีคนมาเดิน
วัดภูกระแต